ก็มานองงานเสร็จแล้วกูปัด จึ๊บจึ๊บจึ๊บจับท่านแตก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  แต่ตำรวจนะว่าได้ ว่าเพื่อมานี่มันแทง หัวแก้วไปกันแล้วนะคืนนั้นเออ เหียกแล้ว หัวแก้วในนาหมัดมาเออ แต่งมาว่าแล้วไม่เคยแต่งเคย ได้รู้แต่งไอ้จริงกันจักทีเลย ห้ามโรแปรโรนากันจักทีไม่ต้องอากาศกันอยู่ จริงเหรอ วันนี้วันอะไรวันนี้วันเสาร์ โอ้วันเสาร์ เบาโจก จะโลกไม่ดี หากออกฤทธิ์ทำลายชีวิตความตกเนครับตึงตัวแต่งไม่ได้พี่ไร ถ้าวันอาทิตย์ปิดโจกแต่งได้อยู่ ใช่จะโลกไม่ดี หากออกฤทธิ์ทำลายชีวิตความตกเนครับตึงตัว โอ้ แต่วันจันทร์สั้นโจก ใช่จะโลกไม่ดี หากออกฤทธิ์ทำลายชีวิตความตกนี้ครับตึงตัวเปล่าเหล่า ถ้าวันการพลันโจก ใช่จะโลกไม่ดี หากออกฤทธิ์ทำลายชีวิตก็ตั้งปีใจบักแดง แต่ของกูนี่นะ ของกูเบิกได้ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เลย ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ วันเสาร์อาทิตย์เปิดจีบเจ๊ชั่วโมง ปี้กันแล้วกูแต่งในตายเกลียดคือนั้นนะใช่ กูไหวต้องได้ก็ที่ป้ายิ่งไปนอนได้ยิ่งไหนไปนอนริมคลอง เสียงนอนคุยอยู่ตูตีตูตี อย่าค่ะพี่ทองไม่เอาอย่าค่ะปิดสวิตช์ไฟก่อนพี่ทองอย่าอย่าค่ะเดี๋ยวใครมาเห็นมันน่าเกลียดอย่าค่ะกูกันกันว่าเขาล็อกแม็ด กันแล้วอย่ายังเคย นอนยิบลูกเคยแววแรงคนเดียว ความสุขไว้ ปิดสวิตช์ไฟอ่ะจะผมตามเกี้ยงป๋อง ความสุข ความสุขความสุขเข้าใจหรือเปล่า ปิดสวิตช์ไฟเกี้ยงป๋องใจยังมั่นแล้วแกงกอกจ้องพอแล้วนะ เกี้ยงป๋องมาแกงกอกจ้อง อย่าว่าปนันจีบครูเหรอ ท่านครูแกโรงเรียนกลางบ้านเราแค่รถลืมขึ้นสแตน ให้ต้องเอาซะยืมรถเด็กยิกไปคุณครูกับคุณครูลืมขึ้นสแตน ครูว่าเพื่อครูว่าขอบคุณค่ะที่อุตส่าห์มาบอก ต้องว่าเพื่อ ต้องว่าไม่เป็นไร เลี้ยวครับประดังพึ่ง ใช่ว่าก็กูกระจายขึ้นที่กัน จีบครูอย่ามันไล่มันแป้นตีโหลกอยู่ ไล่นี้ไม่ใช่ไล่เปล่าไว้ ใช่ขั้นกันไว้เอา ได้ได้ตายหกชิงกับกูกว่าว่า เดี๋ยวจะตายแล้วดูก้าวตายมานบได้ได้ติดร่างกัน มาเพื่อคิดก้าวตายอิดบอดอะไร อุบาท อย่าจีบกู้โยมกังกอก กังกอกในคำว่าแกเรือวินไม่มีทาง ไม่แน่นะเว้ยเวลาติดไปกำลังมังคุดว่าถึงญี่ปุ่นเหมือนกันแหละ อย่าเดือดตาย อย่างมึงอะมึงเกลียดไรขายโตกูไม่จบ ใช่มึงรู้จักนุ่นบวชไหมกันนุ่นบวชนุ่นตำบวชเจอ ไอ้โต้ชวนกูไปกินนุ่นบวชบ้านเขา มาว่าไปกินนุ่นบวชบ้านเราพอกูไปตึงปีได้กันแล้วใช่นุ่นอ้อวอนพระอยู่บนปลายมัน เห็นว่านุ่นบวช ไหนเห็นเวลาคนอ้อวอนอย่าคนบวช พอกันนั้นน้อยอันต้องอยากไปล่วงนุ่นนะ เปรต ที่กูไปบ้านมัน จังกูว่ามันนั่นเลี้ยงกบไว้ไปกินแกงกบพอกูไปถึงแห่ชูมาเร็วเกิน